อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงพ่อทิมนะครับวันนี้ก็มาเจอกัน อี พี พิเศษนะครับนะก่อนที่เราจะมาเข้ากัน ไลฟ์สดนะครับอ่าเร็วๆนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเลยนะครับนี่เลยเหมือนเดิม กดติดตามกดเข้าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับนี่ผมจะแจกให้เป็นรูปถ่ายปีหกสี่นะชำรุดนิดนึงนะครับนะชำรุดนิดนึงเพราะว่าเกิดจากการเลี่ยมนะครับเกิดจากการเลี่ยม อ่าถ้าท่านใดอยากได้ศรัทธาบารมีของพระหลวงปู่นะครับหรือหลวงพ่อนะครับก็ เชิญได้เลยนะครับแค่กดติดตามกดทั้งหมดและกดกระดิ่งพี่เพื่อนเพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำ แค่ทายเลขวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทายเลขสามตัวบนนะครับทายทายถูกสามท่านแรกผมจะแจกให้เลย อ่ากรณีนี้นะครับนะนี่เลย แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะท่านใดที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลผมเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เลยนี่คือ อ่าแผ่นผมเลยที่ผมจะต้องบอกทุกวันเลยว่าท่านใดที่เช่าพระกับผมหรือวัตถุมงคลกับผมจะเป็นใบนี้เท่านั้นนี่เลยนะครับชื่อผมธนาคารผมหมายเลขบัญชีผมเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด ไอ ดี ไลน์ผม แอล โอ เอ็น จี สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับถ้าผมไม่ส่งใบนี้ห้ามโอนตังเลยนะครับเพราะตอนนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะครับระวังให้ดีอ่ะอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านใดที่อยากจะเจอผมในช่องแฟนเพจผมก็พิมพ์คำใน Google ได้เลยหรือใน Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงปู่ทิม เอฟ ซี เข้ามากดติดตามไว้นะครับนะแจกกิจกรรมวัตถุวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยทุกวันพุธนะครับจากวันนี้ไปนะครับจากวันที่หนึ่งเลยวันนี้เลยวันนี้วันที่อะไรยี่สิบเอ็ดนะอ่าท่านใดที่อยากจะเข้ามา อยากได้วัตถุมงคลฟรีๆก็เข้ามากดในเพจผมได้เลยรองบารมีหลวงพ่อทิมนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ได้เลยครับนี่แบบนี้เลยจะเจอผมกับหลวงปู่มานะครับอ่ะวันนี้เข้าเรื่องกัน ก็ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับไม่ได้เข้ามาทำเลย นะครับก็ไม่ได้เทไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับนะก็ยังรักครูบาอาจารย์ทุกองค์นะครับหรือทุกหลวงพ่อหรือคณาจารย์ที่ผมเล่นอยู่ ก็ห่างหายกันไปสักพักนะวันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับนั่นยังเหมือนเดิมอยู่เต็มระบบไม่ได้เทไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังอยู่ในสายนะครับก็มีเวลาวันนี้ก็ งัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาเพื่อจะมายืนยันตัวตนให้กับพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามากดติดตามช่อง YouTube ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมหรือช่องแฟนเพจผมนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่เลยยังมีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆก็จะเป็นนี่เลย อันนี้กล่องแดงแพงจังนะครับนะกล่องปีหกสี่ อ่าหกสี่หกห้าหกหกผมมีหมดนะครับนะสองชั้นสามชั้นนะครับนี่เลย นะครับนี่ครับอ่า ท่านใดสนใจกระไหลทองก็เข้ามาได้นะครับท่านใดสนใจกระไหลทองก็เข้ามาได้นะครับผมก็มีให้แบ่งนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ถาดนี้เหมือนเดิม ยังเต็มระบบอยู่เหมือนเดิมนะครับนะยังเต็มระบบอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวนะครับยังมีอีกมากมายนะครับที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับของผมรับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะเล่นกันอย่างมาตรฐานเลยท่านใดเช่าไปแล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับผมรับประกันยาวๆ แค่ท่านเข้ามาเช่าวัตถุมงคลกับผมนะครับหรือจะเอาแบบติดรางวัลก็ได้นะครับนะรางวัลผมก็มี เห็นไหมครับนี่รางวัล หลาย เขาเรียกหลายงานนะครับที่ที่ผมส่งมา อ่า การันตีจากผมเลยรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ เคยเช่ากับผมไปไม่ต้องกลัวนะครับนะผมรับประกันยาวๆท่านใดที่ตกใจราคาหรืออะไรต่างๆนานาโดน เขาสวดเก๊หรือต่างๆนานาเข้ามาได้เลยนี่ครับยังมีเหมือนเดิม ก็ หกสามก็มีหกสี่ก็มี หกห้าก็มีครับหกหกก็มีนะครับก็แต่มีน้อยนะครับแล้วหรือจะเป็นเหรียญหนุมานปีหกสี่ก็พอสมควร ก็วันนี้ได้งัดขึ้นมานะครับก็มายืนยันตัวตนกับพี่ๆเพื่อนสมาชิกที่ คิดว่าผมหายไปแล้วนะ <laughs> ไม่ได้หายไม่ได้หายครับยังอยู่เหมือนเดิมก็มีเวลาก็ไปเล่นตอนนี้ก็เล่นสาย พระอาจารย์นะครับนะพระอาจารย์แจ้นะครับพระอาจารย์แจ้เหมือนเดิมนี่ครับนี่พระอาจารย์แจ้นะตอนนี้ก็เข้าไปเล่นพระอาจารย์แจ้ของวัดหนองประชาสรรค์นะครับหรือพระตะวัน อิทธิโชโตนะครับหรือพระอาจารย์แจ้ อ่าวัดหนองประชาสรรค์จังหวัดบางน้อยพระนครศรีอยุธยานะครับถือเป็นอีกเกจิหนึ่งที่ผมเข้าไปเล่นนะครับตอนนี้นะครับก็ท่านใดที่ อยากจะเข้าติดตามผมก็ ดูใน YouTube ผมก็ได้นะครับผมจะทำตำหนิจุดจ่ายตังของเหรียญจตุหรือวัตถุมงคลของพระอาจารย์อีกหลายรูปแบบนะครับก็ให้ทุกคนเล่นกันอย่างมาตรฐานแล้วกันก็วันนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อยากให้ผมทำคลิปไหนก็ทักเข้ามาหรือ inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะครับทักมาได้เลยรองบารมีหลวงปู่ทิมยินดีให้ทุกคนนะครับแบ่งบูชากันแล้วก็วัตถุมงคลนะครับวันนี้ผมรองบารมีหลวงทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะท่านใดที่อยากจะรู้จักผมก็เข้ามานะครับทักมาทางนี้เลยไลน์ผมนะครับในไลน์ผมนี่เลย เห็นไหมครับไลน์ผม L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้านะครับหรือเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดนี่ครับทักเข้ามาหรือยิงบาร์โค้ดมาเลยก็ได้ครับจะขึ้นผมกับหลวงปู่มาอ่าท่านใดสนใจรายการไหนก็เข้ามานะครับวันนี้ผมรองบารมีปฐมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ให้ชม ยังมีเยอะนะครับนะยังมีเยอะที่ไม่ได้ยังไม่ได้โชว์นะครับนี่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  อีกยังเป็นกระตึกกระตึกเลยนะครับนะเช่าไว้เยอะนะครับนะเช่าไว้หลายแสน นะครับเช่าไว้หลายแสนนะครับก็ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้แบ่งไปไหนนะครับนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกแพ็ค อ่าเดิมๆนะครับนอนกล่องเขาเรียกว่านอนกล่อง อ่า เห็นไหมครับ มี มากมายนะครับนะยืนยันให้พี่เพื่อนได้ รับประกันแท้นะครับนะตลอดชีพนะครับไม่ต้องกลัว วันนี้ผมรองบารมีถึงต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ